สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับ ในวันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อตั้งแต่คลองลาดพร้าวจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในพื้นที่เขตพญาไทบางซื่อดุสิตห้วยขวางและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยครับ
ปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคารวตาเอหิสมาคตวากัจจันตุปาริปุญจันตุติโตจะสุราโคจะเดวเสโทจะเดวปุญญโก มหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขจะ ทักขินัสมิงวิรุณโกจะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรัก
ว่างกลวยเปิดพอ พอเปิดกลวยปุ๊บนั่งสาธุพร้อมกัน หนึ่งสองสามเปิดครับ
إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ.
วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานพิธีเปิดโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อจากคลองลาดพร้าวถึงแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร นายสัญญาชินนิมิตร ปลัดกรุงเทพมหานคร โดยมีนายอดิศักดิ์ขันตี ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ และคณะผู้บริหารสำนักการระบายน้ำ บริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน ผู้รับจ้าง ร่วมในงานณสถานที่ก่อสร้างบริเวณถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักร
ได้เริ่ม ก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์แห่งที่สองนะครับแห่งแรกคืออุโมงค์พระรามเก้า แห่งที่สองคืออุโมงค์ที่จะ อยู่ใต้คลองบางซื่อนะครับจากถนนรัชดาภิเษกไปลงลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดแก้วฟ้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดี ก็ถือว่าเป็นวันที่จะเริ่มก่อสร้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะแล้วเสร็จ ประมาณเดือนกันยายน ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับอุโมงค์ยักษ์แห่งนี้มีความยาว หกจุดสี่ กิโล มีความกว้างนะครับผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตร จะมีขีดความสามารถในการระบายน้ำ หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่ง เป็นปริมาณเดียว เท่ากับอุโมงค์ยักษ์พระรามเก้านะครับ จะช่วย ระบายน้ำจากพื้นที่ เขตบางซื่อ เขตดุสิต เขตดินแดง เขตห้วยขวาง เขตจตุจักร แล้วก็เขตลาดพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นรวมแล้วเป็นพื้นที่เกือบ หกสิบ ตารางกิโลเมตร
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของพิธีเปิดโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อตั้งแต่คลองลาดพร้าวจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มา พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่าเมื่อมีเธอมาเคียงข้างกัน